สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ อยู่กับเราช่องบอเบียดัมซิ่งอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เสี่ยเบียร์พามาเกี่ยวข้าวค่ะ กำลังลงนะคะ ป้าเหลาเกี่ยวอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ
ของไห้เว้ย เออเชื่อนั่นแหละมีไห้หนึ่งลงไปแล้วก็เป็นไห้หน่อย
มีจอบ
ไห้สามไห้หน่อย
จอบเพิ่น
ไปขุดมากระแทกขุดอยู่ มันมีกองกองมันอยู่บนนั้น อ๋อคนละพี่ เออมันได้หน่อยขุดรถ
คูโบต้าเขาเกี่ยวเท่าละสิบยี่สิบไร่นะคะสามสิบไร่ขึ้นไป ต้องเจอเสี่ยเบียร์ก็ปลาเรานะคะ เทื่อละสองสามไร่แล้วก็ย้ายรถพี่น้อง <laughs> เจ้านั้นสองไร่เจ้านี้สามไร่แล้วก็ย้ายรถนะคะ ของแท้บ่จะว่า บ่ได้เกี่ยวอันสิบยี่สิบไร่คือเขาเด้ เกี่ยวเทื่อละสองสามไร่ โอ้ ก็ไงแต่ละเนาะ เพิ่นถามว่าคันนี้มีสองคนบ่ <laughs> มีสองคนส่ำนี้ล่ะค่ะ ลูกน้องหายหมดนะคะ แบ่งกัน รับสมัครลูกน้องเด้อค่ะ อู่ป๋าเหลาขาดลูกน้อง เกี่ยวทางนู้นเสร็จแล้วนะคะ แล้วค่อยเหลือตรงนี้ไว้มาเก็บทีหลัง เกือบเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ เสี่ยเบียร์มักแต่จั่งซี้ล่ะ เกี่ยวเทื่อละสองสามไร่ <laughs> มื้อหนึ่งอะจักห้าหกไร่ก็พอ บ่ได้มีงานหลายคือคูโบต้าเสี่ยตะเลยนะคะ <laughs> เสี่ยตะคือสิงานหลายนะคะ มื้อนี้บ่ได้มา อ่า ถ่ายคลิปป๋าเหลา โทรตามจนว่านะคะ ทักหาป๋าเหลาบอก บอกตะกูมาถ่ายคลิปแหน่เพิ่นว่าเด้ รถเกี่ยวเพิ่น มื้อนี้เพิ่น เอ่อ ลองรถมื้อแรกนะคะ มีการบอกเสี่ยตะมาถ่ายนะคะ เสี่ยตะก็บ่ว่างนะคะ คาเกี่ยวข้าว เสร็จแล้วนะคะ รถขนข้าวมารอแล้วนะคะ <laughs> ทางปุ่นเกี่ยวเสร็จแล้วบ่ปู่
ฮะ
เกี่ยวเสร็จแล้วบ่
เห็นแล้วที่ว่าเอารถขึ้นรถล่ะ
โอ้เอารถขึ้น
เออรถขึ้นเทรลเลอร์
เอาเพิ่นเอารถไปทางใดป่ะเราปู่เรา
คือว่าบ้านบ้านแดงที่บ้านไหน
โอ้บ้านแวง <laughs> โอ้เพิ่นได้ออกงานอีเวนต์ต่อกันเลยตัวนี้
<laughs> จังแล้วเอาว่าสั่นเนาะก็ว่าน้ำแล้ว
<laughs> เอาเอารถขึ้นให้เลยแล้วนะ
เห็นแล้วน่ะ
โอ้
ปูพงกำลังถอยแต่เรือมากำลังจะรถขึ้น
โอ้เกี่ยว
ขั้นนี้ก็จะขึ้นแล้วแล้วตัว
น่ะสิกำลังออกไปก็สิกินข้าวเที่ยงก่อนจังออกไปตัว
โอ้มาจากรถ
ลองรถวันแรกของป๋าเหลานะคะโอ้ ได้ออกงานหลายหม่องแท้ฮึ ได้ย้ายรถอีกแล้วนะคะ มาแล้วเสร็จแล้วนะคะทุกคนเกี่ยวมือละซ้ำนี่ละค่ะเสี่ยเบียร์ เกี่ยวแล้วอันเกี่ยวแล้วก็จอได้ค่ะบัดนี้
เอามาเนี่ย
<laughs> บ่ผ่าน
โอ้ยมีคนเจ้า
สำหรับคลิปนี้นะคะก็เดี๋ยวขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ